เดี๋ยวเราจะข้ามคลองไปนะครับนู่นนะครับ อยู่ตรงนู้นเลย ปีหนึ่งนะครับป้านีเนี่ยจะเปิดแค่สี่เดือนเท่านั้น พามากินข้าวเหนียวมูนป้านีที่อยู่ตรงข้ามวัดราชโอรส พี่พี่ครับ ขายวันไหนถึงวันที่อะไรนะ
อ่าขายทุกวันเลยครับขายตั้งแต่ประมาณ กุมภาถึงมิถุนาครับ
กุมภาถึงมิถุนา
ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะไหว้พระขอพรที่วัดราชโอรส เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเลยครับ
นั่นน่ะคือพระอุโบสถดั้งเดิม แล้วขึ้นมาทำพิธี ท่านก็ทำพิธีเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าถ้าชนะหรือรู้ล่วงผ่านไปด้วยดีจะกลับมาทำที่นี่ทั้งหมด
จะเดินข้ามสะพานนะครับ เห็นไหมครับ เดินตามมาเลยครับ ผ่านเส้นทางรถไฟ ซึ่งรถไฟจะมาจากทางนู้น มา ตามมาครับดู นี่ เป็นทางไปทางนู้นเลยอ่ะ นักท่องเที่ยวเข้าเรือนะครับ บ๊ายบาย เดินลงไปข้างล่างกันครับ
เดินมาถึงแล้วล่ะครับร้านข้าวเหนียวมูนป้านีเป็นร้านเก่าแก่ที่ถือว่ามีตำนานที่ยาวนาน ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับ ปีนึงเนี่ยเราจะได้กินหน้ามะม่วงแค่สี่เดือนเท่านั้น และร้านก็จะเปิดแค่นี้จริงๆ ที่ร้านจะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ ที่มีสีเหลืองนวลหวานฉ่ำมากล่ะครับข้าวเหนียวมูนก็นุ่มหอมฉ่ำใครชอบหวานน้อยออกไปทางโทนเปรี้ยวนิดๆก็ต้องมะม่วงอกร่องเลยครับบรรยากาศนี่ก็ดีสุดๆนั่งดูเรือวิ่งผ่านคลอง รถไฟปูดๆก็ผ่านมาด้วยครับ ก่อนกลับก็แวะไหว้ขอพรที่วัดราชโอรส เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเลยนะครับ
นั่นน่ะคือพระอุโบสถดั้งเดิม แล้วขึ้นมาทำพิธี
พิธีที่พี่ที่พี่อ่านให้ฟังเมื่อกี้คือพิธีที่จะไป
ไอ้
อ๋อ
รบที่สงครามเก้าทัพที่เมืองกา
ใช่
ฮะ
ญ
อ่าแล้วไอ้ตรงนี้มันยังไม่มีส่วนนี้ยังไม่มี มาทีหลัง
ก็เลยทำพิธีข้างใน
ใช่ท่านก็ทำพิธีเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าถ้าชนะหรือรู้ล่วงผ่านไปด้วยดีจะกลับมาทำที่นี่ทั้งหมด
ทำวัด
ทำให้ทั้งหมดก็เรื่องก็ท่านก็กลับมาทำให้หมดเลย
โอ้
เราก็ชนะสงครามเก้าทัพ
ที่คุณข้างพระอุโบสถ
อืม
ท่านประทับของรัชกาลที่สามที่ท่านนั่งคุมสร้างวัด เวลามีกฐินหลวงในหลวงมาก็ต้องไปไหว้ที่นั่นด้วยพระยืนห้องแรกมันเป็นพระยืนปางห้ามญาติสูงหกเมตรนะ
ครับ
ห้องที่สองหลังพระยืนเป็นพระหมู่สมัยกรุงศรีนั่งล้อมกันอยู่อันนั้นสวย
อืมครับ